สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมสิพาพี่น้องกลับมาติดตามครับผมตัวเลขแนวทางนะครับเนาะกับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับก่อนอื่นครับพี่น้องครับสิพาพี่น้องเนาะครับไปติดตามครับผมรับชมครับผมตัวเลขแนวทางนะครับเนาะกับเลขลาวพัฒนานะผม ครับ เลขลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาครับพี่น้องก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออกครับผม ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ห้าสาม ครับพี่น้องครับสำหรับครับผมเลขล่างออก แปดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะครับผมเดี๋ยวบ่าวแหลมสิพาพี่น้องเนาะครับไปติดตามเบิ่งว่าสำนักที่บ่าวแหลมสินำมาเสนอนั้นครับตัวเลขแนวทางเพิ่นครับไปในทิศทางใดเนาะครับเนาะ ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ บ่าวแหลมสิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางครับของสำนักที่บ่าวแหลมสินำมาเสนอครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับพี่น้องสำหรับครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด ครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเซียนป่าตาลเนาะพี่น้องเนาะครับผมตัวเลขของเซียนป่าตาลเลขวิ่งครับพี่น้องตัวบ่าวแหลมเด่นให้กะบ่เขาพี่น้องหลุดไปเนาะครับเนาะครับผมกะเขาสามกับห้าเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับสำหรับจับคู่ครับเซียนป่าตาลกะเข้าสามห้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะเต็มๆครับพี่น้องครับสำหรับครับผมเลขสามตัวครับผมเลขของเซียนป่าตาลเนาะพี่น้องครับให้มาสามตัวครับผม หนึ่งสามห้าครับพี่น้องครับ กันมีศูนย์นี่พี่น้องเอ้ยมีลุ้นเลยต่อไป ครับผมบ่เป็นหยังครับพี่น้องสำหรับงวดนี้ครับมาติดตามครับผมเบิ่งตัวเลขแนวทางไปนำกันครับพี่น้อง ว่าครับผมเซียนป่าตาลครับเพิ่นสิมีตัวเลขมีแนวทางมาฝากมาตอนเฮาครับผม ตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ครับไปกันเลยครับผม ครับ กับ วันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธ ที่สาม พฤศจิกายน โอ้พฤษภาคมครับพี่น้องขอโทษหลายๆพี่น้อง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหกครับพี่น้องครับ หวยลาวพัฒนาออกวันที่สามเด้อครับพี่น้องเพราะว่าวันที่หนึ่งครับบ่าวแหลมก็บ่รู้แต่ว่าอยู่บ้านเฮาวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานเนาะพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็เลยบ่ออกครับพี่น้องครับก็เลยเลื่อนไปเป็นวันที่สามพฤษภาคมเนาะพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ครับกับเลขลาวพัฒนา ครับ เซียนป่าตาลครับผม ครับเซียนป่าตาล ผมพี่น้องสำหรับเลขติดนะครับเนาะเลขติดบนล่างครับผมเลขติดนี่เป็นเลขวิ่งได้เลยนะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวบ่าวแหลมจะเด่นให้ ติดบนล่าง ครับเลขติดบนล่างครับผมมี เจ็ด สี่ สอง สาม แปดครับพี่น้อง ครับผม สำหรับเลขครับพี่น้องบ่าวแหลมจะเด่นให้พี่น้องเนาะ แปด เด่นให้สองตัวครับพี่น้องก็คือสามกับแปดนาะครับเนาะ ครับผม พี่น้องมาเบิ่งกันครับผมว่าครับ สำหรับเลขจับคู่เนาะครับเนาะ จะมีตัวใดแน่ครับผม ครับจับคู่ครับเด่นๆ จะมี เจ็ดสาม แปด สี่ แปด เจ็ด แปด สาม แปดสอง สองสาม สี่เจ็ด สี่สอง เจ็ดสอง สี่สาม
ส่งผิดสองเที่ย
ครับพี่น้อง สำหรับครับผมเลขจับคู่นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวบ่าวแหลมจะเด่นเอาไว้ให้พี่น้องครับผม ครับสำหรับตัวเน้นๆเลยก็จะมีครับพี่น้อง มีแปดเจ็ดครับพี่น้องโอ้ขอประทานอภัยครับผม ครับบ่าวแหลมขออนุญาต ครับผมแปดเจ็ด เจ็ดสาม สี่สามเนาะพี่น้องเนาะครับเด่นให้พี่น้องสามตัวพี่น้อง สามตัวหรือสามหางเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม บ่าวแหลมมีเลขครับผมสามตัวมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นำครับผม สำหรับเลขสามตัวนะครับเนาะก็จะมี เจ็ด สี่ สาม สี่ แปด เจ็ด อืม แล้วก็ สาม สี่ ครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขสามตัวเนาะครับบ่าวแหลมมีมาฝากพี่น้องครับ สามหางครับผม ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับเลขสามตัว ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสำหรับวันพุธที่สามพฤษภาคมนะครับเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับกับเซียนป่าตาลครับผมครับสำหรับเลขติดบนล่างนะครับเนาะก็มี เจ็ด สี่ สอง สาม แปดครับผมสำหรับครับผมเลข สามแปดนะพี่น้องเนาะครับ ขออนุญาตครับถ้าพี่น้องบ่เข้าใจ ครับพี่น้อง เป็นเลขวิ่งเลยเด้อพี่น้องครับผมก็คือสามกับแปดเอาไปวิ่งเลยครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะครับเนาะครับสำหรับเน้นๆของครับผมเซียนป่าตาลก็จะมีเจ็ด สาม แปด เจ็ด สี่ สามเนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับเลขสามตัวครับผมมีเจ็ด สี่ สาม สี่ แปด เจ็ด สาม แปด สองเนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวแหลมก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่กำลังรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้เนาะครับเนาะครับ พี่น้องอย่าลืมครับผม กดติดตามกดแชร์กดไลค์ครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ครับผมเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปสำคัญตัวเลขแนวทางดีๆนะครับเนาะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับก่อนจากกันครับบ่าวแหลมขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมโชคมานครับผมในวันที่วันพุธที่สามพฤษภาคมสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาเซียนป่าตาลครับพี่น้องงวดที่แล้วเซียนป่าตาลกับเขาครับเลขวิ่งกับเขาจับคู่กับเขาเนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมพารวย Channel ก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม